ครับหวานเจี๊ยบครับผมวันนี้เจอโตโยต้าครับโตโยต้าอัลติสปีสองพันสิบเก้านะครับตัวนี้ตัวธรรมดาครับรถสวยพร้อมใช้นะครับเดี๋ยวเรามาดูผิวพรรณนะครับตัวนี้ได้กุญแจสองดอกนะครับ ลูกค้าให้มากุญแจสองดอกครับตัวนี้วิ่งอยู่ประมาณแปดหมื่น แปดหมื่นโลแท้นะครับรถนะเช็คศูนย์ทุกระยะนะเป็นแม็กเนี่ยแม็กโรงงานครับ ไฟโปรเจคเตอร์ได้มานะตัวนี้ตัวธรรมดาเรามาดูกันรอบๆครับ รถสวยนะไม่มีรอยขูดขีดเลยครับตัวนี้ วิ่ง แปดหมื่นสี่พัน โลครับตัวนี้ ผมยังไม่เคยทำสีนะทุกชิ้นเลยนะ รถสวยครับ ตัวนี้ตัวธรรมดาดูรอบนอกครับสวยจริงๆครับตัวนี้ สวยและทำฉ่ำเลยครับ น่าใช้ครับคันนี้ ใครสนใจก็โทรได้นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก สอง สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ นะครับราคาเราตั้งอยู่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท รถทุกคันเนี่ยจะจอดอยู่ที่รถบ้านเฮงสองนะครับรถดีมีคุณภาพพี่สนใจก็โทรสายตรงคือ ศูนย์ แปด หก หก แปด แปด เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด เราจะมีพนักงานผู้หญิงบริการนะครับ ที่นี่มาไม่ถูกก็ add ไลน์ไว้แล้วก็โทรมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัว ไฮบริดกันนะครับสองตัว นี่ครับมีไฮบริดสองคันครับตัวนี้มีสีดำสีฟ้านะครับกุญแจสองดอกทั้งคู่สองดอกนะครับรถวิ่งน้อยครับตัวนี้ ตัวนี้วิ่งหกหมื่น หกหมื่นสี่พันโลตัวนี้วิ่ง ห้าหมื่นสี่พันโลแล้วฉีกราคาครับตัวนี้เราขายอยู่ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับสองคันนี้เป็นไฮบริดทั้งคู่นะครับรถสวยครับ แม็กโรงงานนะครับแม็กโรงงาน เดี๋ยวเรามาดูภายในกันตัวนี้รถเดิมๆนะครับ เดิมทุกชิ้นครับรอบๆดูได้รอบนะครับตัวนี้สนใจก็ดูรถได้ที่รถบ้านเองสองครับถนนกลาปะพฤกษ์บางแค มาไม่ถูก add ไลน์เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด หก หก แปด แปด เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด เราจะมีพนักงานต้อนรับอยู่นะครับ และอีกอย่างนึงครับลูกค้าคนใดที่มีรถ อยากจะมา turn ก็ add ไลน์เบอร์นี้ไว้ส่งสำเนาทะเบียนรถมาและถ่ายรูปส่งมาครับเราจะมีพนักงานไปตี ดูรถให้ถึงบ้านเลยนะครับคุณชอบราคาไหนถ้าไม่น้อยเรายิ่งซื้อแพงนะครับเดี๋ยวเรามาดูรอบๆครับคันนี้ตัวไฮบริดนะครับตัวนี้ ทะเบียนสวยผิวพรรณดีครับตัวนี้ ได้ไปไม่ผิดหวังเลยครับสามคันนี้ฉ่ำๆเลยครับรถสวยจริงๆผมอยากได้ไปใช้คนมีเงินเดือนอยู่หมื่นห้าออกรถคนเดียวได้นะครับไม่ต้องมีคนค้ำ เครดิตดีไม่ใช้เงินดาวน์สักบาทครับ เดิมๆครับ ฝากด้วยนะครับ หวานเจี๊ยบ